เรามาดูวิธีการส่งผลไม้โดย kerry นะครับ มันก็เป็นบริการที่ kerry เขาเพิ่งจะทำออกมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็คงมีคนเคยส่งผลไม้โดย kerry กันบ้างอะเนาะ เมื่อก่อนก็เห็นมีห้ามกันบ้างว่าไม่ให้ส่งของสดของอะไรเงี้ยก็มีคนแอบส่งบ้างนะครับ แล้วก็ตอนหลัง kerry ก็มารับส่งผลไม้นะครับ ก็มาดูขั้นตอนการรับส่งผลไม้ของ kerry นะครับ ว่าวิธีการที่จะส่งผลไม้ด้วย kerry เนี่ยทำยังไงยังไงนะครับเขาก็มีเจ็ดขั้นตอนนะครับ by ลุง kerry เนี่ยนะครับ ก็มีเจ็ดขั้นตอนมีอะไรบ้างเอ่ยถ้าเราจะส่งผลไม้ด้วย kerry นะครับ ก็ต้องมาดูอ่ามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือต้องมีขนาดพอดีและหนาอย่างน้อยห้ามิลลิเมตรนะครับอ่าที่กฎที่เขาบอกเอาไว้นะว่ากล่องที่จะส่งจะต้องประมาณอย่างเงี้ยหนาห้ามิลลิเมตรเพราะว่าผลไม้มันมันมันค่อนข้างหนักพอสมควรนะผมว่าบางอันมีหนามมีอะไรเงี้ยมันอาจจะทะลุออกมาได้นะครับ ขั้นที่สองก็คือต้องมีรูกล่องที่ใส่ผลไม้เนี่ยต้องมีรูนะครับ ต้องมีรูสามคือต้องมีห่อกันช้ำเห็นไหมครับพวกโฟมกันช้ำพวกนี้ครับโฟมพวกนี้กันช้ำพวกส่งผลไม้เนี่ยคงจะรู้จักกันดีนะครับโฟมกันช้ำก็คือกันกระแทกนะครับ มันจะได้ไม่ช้ำนะครับ พวกนี้มันเป็นเหมือนโฟมกันกระแทกนะครับอ่าสี่คือต้องไม่แพ็ครวมไม่แพ็ครวมนี่หมายความว่าไงครับ ก็คือต้องไม่แพ็ครวมกับผลไม้ชนิดอื่นนะครับ เห็นก็บอกว่าไม่แพ็ครวมกับผลไม้ชนิดอื่น ผมเข้าใจว่าการที่ไม่แพ็ครวมกับผลไม้ชนิดอื่นเนี่ยเป็นเพราะว่าผลไม้ในแต่ละชนิดเนี่ยมันมีไซส์หรือมีขนาดไม่เท่ากัน มันอาจจะทำให้เกิดช่องว่างเยอะ และเกิดการกระแทกกันทำให้เสียหายหรือช้ำได้ หรือว่าไม่ส่งรวมกันกับพวกเสื้อผงเสื้อผ้าหรือสินค้าตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีน้ำไหลออกมาแล้วก็ทำให้สินค้าพวกนี้เสียหายไปด้วยนะครับเขาก็เลยไม่ให้ใส่รวมก็คือให้ใส่ผลไม้ชนิดใดก็ชนิดหนึ่งไป แต่ไม่รู้ว่าแอบทำได้หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็ต้องไปไปศึกษากันเอาเองอีกทีหนึ่งครับอ่าข้อที่ห้าก็คือต้องไม่มีที่ว่างนะครับ เพราะว่าถ้ามีที่ว่างเนี่ยมันจะทำให้ผลไม้ผลไม้เกิดการกระแทกกันทำให้เกิดการช้ำนะครับ เกิดช้ำเกิดเน่าขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าผลไม้ไม่แน่นมันก็เวลาขนส่งมันก็จะเกิดกระแทกการกระแทกกระทันได้นะครับเขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าต้องไม่มีที่ว่างนะครับ ข้อที่หกคือต้องปิดให้แน่นหนา เขาบอกว่าให้ปิดเป็นตัว H อย่างเงี้ยครับ ผมเคยเห็นการส่งพัสดุแบบธรรมดาเนี่ยเขาก็ปิดเป็นตัว H ก็ปิดหัวอย่างเงี้ยครับปิดหัวปิดท้าย แล้วก็ปิดกลาง บางคนปิดล่าง ปิดปิดรอบด้านเลยก็มีครับ ผมเคยเห็นนะครับ สาเหตุที่ต้องปิดอย่างนี้เพราะว่าการขนส่งของเขาอะครับบางทีเกาะกล่องเนี่ยมันไปไปเฉือนกันเขาเรียกอะไรไปเบียดกันแล้วไป ไปไปไปเบียดกันแล้วตรงนี้ทำให้ตรงช่องที่มันมีช่องว่างนะครับมันทำให้กล่องนี้มันเปิดขึ้นมานะครับเขาก็เลยแนะนำว่าให้ต้องปิดให้แน่นหนานะครับให้เป็นตัว H บางคนปิดด้านล่างด้วยนะตัว H ด้านล่างด้วยบางคนปิดขอบนี้อีกนะครับ ข้อที่เจ็ดต้องระบุให้ละเอียดอันนี้มันก็ต้องทำอยู่แล้วหรือเปล่าครับเนาะไม่ว่าจะส่งอะไรก็สมควรจะต้องระบุให้ละเอียดนะครับก็นี่ก็คือ เจ็ดขั้นตอนของการที่เราจะส่งผลไม้ ด้วยเคอรี่นะครับเจ็ดขั้นตอนเนี้ยนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับว่าเจ็ดขั้นตอนนี้เขาทำกันยังไงนะครับอ้าวก็มาดูนะครับกล่องที่ ถ้าใครมีกล่องเองนะครับไอ้กล่องที่เขาระบุมานะถ้าใครมีเองก็ใส่แพ็คมาจากบ้านแต่ผมคิดว่าใครจะมาแพ็คผลไม้ที่เคอรี่เนาะก็ จะมีเหรอมันจะไม่เลอะเทอะมันจะไม่ขวางมันจะไม่อะไรเหรอครับผมแนะนำว่าซื้อกล่องกลับไปใส่ที่บ้านแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ไซส์ที่มันพอดีกับ ทางเคอรี่เพราะว่าการใส่ของที่มันพอดีกล่องของเคอรี่นะครับเราจะได้ประโยชน์สูงสุด นะครับใส่ให้ตรงกับของเขาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคทางการขนส่งครับถ้าเขากำหนดขนาดอย่างนี้มาแล้วแปลว่าถ้าเราใส่อย่างเงี้ยจนเต็มกล่องแล้วน้ำหนักไม่เกินนะครับก็เราก็จะได้ประโยชน์สูงสุดอ้าวก็มาดูกล่องกันแล้วกันนะครับใครจะไปแพ็คที่บ้านใครจะซื้อไปแพ็คหรือใครจะมาแพ็คที่ ช็อปผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้แพ็คหรือเปล่านะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าราคามันเป็นยังไงที่เห็นเนี่ยก็ยังเห็นมีอยู่แค่สี่กล่องนะครับสี่กล่องสี่ขนาดถ้าเทียบกับกล่องขนาด ที่ส่งพัสดุธรรมดาก็ ไซส์ตั้งแต่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับไซส์มันตรงกันแต่ค่ากล่องของเคอรี่ที่ส่งผลไม้จะแพงกว่าห้าบาทต่อกล่องเนาะผลไม้ที่เขาส่งก็คงจะเป็นทุเรียนส้ม อ่าอะไรครับลองกองล้างสาดอะไรประมาณนี้ครับอะไรที่มันเน่าเสียมากๆเขาคงไม่ส่งกันมั้งนะครับแอปเปิลนะครับแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ครับตามภาพที่เขาเขียนเนี่ยแหละครับ อ่านะครับก็กล่องก็มีอยู่สี่ขนาดนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นนะ ก็เทียบกับกล่องธรรมดาของเคอรี่ก็ไซส์สิบห้าเอ้กล่องสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบส่วนนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าแพงกว่าห้าบาทผมคิดว่าเป็นเพราะว่ามันคงต้อง อ่ามันหนากว่าแล้วก็เรื่องการเจาะรูเจาะรูเขาคงมีค่าใช้จ่ายเพิ่มของเขาแล้วครับ นะครับแต่ค่าขนส่งเนี่ยคิดว่าณเวลานี้คิดว่าคงน่าจะเท่ากันนะครับว่าส่งกล่องเท่านี้เท่าไหร่ก็ส่งอันนี้ก็ราคาเดียวกันอ่ะก็ลองมาดูราคากันหน่อยแล้วกันนะครับว่าถ้าเราจะส่งกล่องเล็กสุดเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย มันราคาเท่าไหร่บ้างเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ อ่ะก็ลองมาดูกันนะครับเมื่อกี้นี้กล่องสิบห้าบาทใช่ไหมครับมันจะตรงกับกล่องยี่สิบบาทของกล่องผลไม้ นะครับส่งในกรุงเทพ แปดสิบบาทต่างจังหวัดเก้าสิบอย่าลืมบวกค่ากล่องไปยี่สิบบาทนะครับก็แปลว่าส่งในกรุงเทพเนี่ยแปดสิบบาทบวกบวกค่ากล่องก็เป็นหนึ่งร้อยส่งต่างจังหวัดเก้าสิบบาทบวกค่ากล่องอีกยี่สิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอย่าลืมนะครับต้องไม่เกินเจ็ดกิโลนะครับ ต้องไม่เกินเจ็ดกิโลนี่ผมพูดในลักษณะที่ใช้กล่องของเขานะครับต้องไม่เกินเจ็ดกิโลนะครับ ไอ้กล่องไซส์เล็กสุดของเขาครับก็คือยี่สิบบาท นะครับแล้วเอาเรามาดูอีกอีกอันนึงครับเผื่อผมแนะนำเนาะใครไม่เข้าใจหรือไงก็ไปย้อนดูนะครับหรือหยุดดูก็ได้นะครับ ว่าเขาคิดราคากันประมาณยังไงนะครับก็เอามาดูกล่อง ยี่สิบห้าบาทมากก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาคือไซส์เนี่ยผมไม่ระบุแล้วกันนะครับเขามีระบุอยู่ไอ้กว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยแต่เวลาเราดูจากภาพเนี่ยเราดูไม่ออกผมแนะนำว่าให้ซื้อไปใส่หรือไปลองใส่ดูเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าถึงจะบอกไปกว้างคูณยาวคูณสูงสูงนะครับกะขนาดไม่ค่อยถูกขนาดผมส่งอยู่ทุกวันผมยังไม่ค่อย ยังยังเดาไซส์ไม่ค่อยถูกเลยนะครับก็ลองไปใส่กันดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าส่งประจำประจำแบบเดิมบ่อยๆก็คงจะเข้าใจว่า ไซส์ขนาดไหนที่มันเหมาะสมกับผลไม้ที่เราจะส่งนะครับก็มาดูไซส์ยี่สิบนะไซส์ยี่สิบก็จะตรงกับผลไม้ยี่สิบห้านะครับก็ลองมาดูนะครับว่าไซส์ยี่สิบตรงกับกล่องผลไม้ยี่สิบห้าอ่ะมาดูอีกอันหนึ่งแล้วกันนะยี่สิบเห็นไหมครับยี่สิบ ให้คิดว่ายี่สิบของธรรมดานะครับมันคือยี่สิบห้าผลไม้นะ ก็ส่งในกรุงเทพเก้าสิบบาทต่างจังหวัดหนึ่งร้อย เก้าสิบบาทเนี่ยก็ต้องบวกอีกยี่สิบห้าบาทไปนะครับบวกค่ากล่อง อีกยี่สิบห้าบาทไปก็เป็นเท่าไหร่ ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาทถูกไหมครับอันนี้หนึ่งร้อยบาทบวกค่ากล่องอีกยี่สิบห้าบาทก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องไม่เกินสิบกิโลนะครับอย่าลืม ต้องไม่เกินสิบกิโล เห็นไหมครับถ้าเกินสิบกิโลเขาจะปัดไปเป็นตัวต่อไปก็คือถ้าเป็นสิบห้ากิโลก็เป็นบรรทัดนี้เป็นสิบห้ากิโลถ้าเป็นยี่สิบโลก็เป็นบรรทัดนี้เห็นไหมครับ ก็อันไหนแพงกว่าก็อันนั้นนะครับใครไม่ทันก็ไปย้อนดูเอากันเองแล้วกันนะครับว่า ผมคิดว่าณเวลานี้เขาคงใช้เกณฑ์นี้อยู่นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับว่าราคาไม่ทราบว่าเขาจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่าเพราะมันเป็น อ่าเหมือนบริการที่เพิ่งคิดหรือเริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะครับอาจจะมีผิดพลาดอะไรได้ถ้าผิดพลาดยังไงผมก็จะมาแก้เอาไว้ใต้แคปชั่นข้างล่างแล้วกันเนาะก็ดูแล้วกันนะครับว่าอะไรมันเท่าไหร่ยังไงนะครับณเวลานี้ก็ ยึดหลักนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ก็ ขอจบเนาะการ รีวิวการส่งผลไม้โดย kerry นะครับสรุปสั้นๆตอนก่อนจบก็คือ ต้องทำตามเจ็ดขั้นตอนเขาครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่งต้องมีขนาดที่พอดีนะครับแล้วก็ กระดาษหนาอย่างน้อยห้ามิลลิเมตรต้องมีรูสองต้องมีรูสามต้องมีห่อกันช้ำสี่ต้องไม่แพ็ครวมห้าต้องไม่มีที่ว่างหกต้องแพ็คให้แน่นหนาเจ็ดต้องระบุให้ชัดเจนนะครับแล้วกล่องก็มีสี่ไซส์นะครับณเวลานี้ที่ผมเห็นนะสี่ไซส์แพงกว่าไซส์ปกติธรรมดาห้าบาทนะครับมีสี่ไซส์ราคาก็ยังยืนอย่างนี้อยู่นะครับราคายืนอย่างนี้อยู่ นะครับก็ไปลองส่งกันดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอจบการรีวิวการส่งผลไม้วิธีการส่งผลไม้โดยเคอรี่แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ